เพจ เฟซบุ๊ก ของวัดโพธิ์ทอง ตำบลศรีเทพ อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ ได้โพสต์รูปภาพพระสงฆ์รูปหนึ่งถือสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง งวดประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หมายเลข หนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งเก้าหก จำนวนสองฉบับ อยู่ใต้หลวงพ่อหินเขียวพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนทั้งใกล้และไกลมักเข้ามากราบไหว้ขอพร ซึ่งหลังจากที่รูปภาพดังกล่าวได้ถูกโพสต์ออกไปก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาแชร์ต่อและแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก ต่อมาผู้สื่อข่าวจึงได้เดินทางไปที่วัดธุตังคาราม ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่แปดบ้านเกาะลำโพง ตำบลศรีเทพ อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ พบกับหลวงพ่อสุนทรรุ่งสว่างอายุ เจ็ดสิบ ปี พระลูกวัดธุตังคาราม ที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง งวดประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวนสองใบ ได้รับเงินไป สิบสอง ล้านบาท เปิดเผยว่าเมื่อช่วง สามถึงสี่ วันที่ผ่านมา ได้ไปช่วยเตรียมจัดงานสวดสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาที่วัดโพธิ์ทอง ซึ่งเป็นวัดที่อยู่ใกล้กัน และได้ไปกราบไหว้หลวงพ่อหินเขียว พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่ภายในศาลาวัดที่ผู้คนเลื่อมใสศรัทธา และได้ฝันเห็นหลวงพ่อหินเขียวมานั่งอยู่ข้างหน้าแล้วเลือนหายไป พอรุ่งเช้ามีพ่อค้านำแผงลอตเตอรี่เข้ามาขายในวัดโพธิ์ทอง เมื่อตนมองไปที่แผงลอตเตอรี่กลับเห็นหลวงพ่อหินเขียวที่ฐานมีเลขหนึ่งเก้าหกลอยขึ้นมา และในแผงลอตเตอรี่ก็มีเลขหนึ่งเก้าหกอยู่จำนวนสองใบจึงได้ซื้อเก็บเอาไว้ โดยเงินที่ได้มาส่วนหนึ่งก็จะแบ่งให้ลูกหลานและทำบุญ แต่เนื่องจากทางวัดนี้กำลังก่อสร้างโบสถ์หลังใหม่ เนื่องจากว่าโบสถ์หลังเก่ามีขนาดเล็กจึงตั้งใจว่าจะร่วมทำบุญในการสร้างโบสถ์จำนวน หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท
ฝันเห็นหลวงพ่อหินเขียวคือว่า
เห็นเฉย
จ้ะเพราะว่า ฉันอาตมาเนี่ยศรัทธาท่านเวลาก่อนนอนหรืออะไรเนี่ยจะอธิษฐานถึงท่าน ท่านเป็นผู้พระผู้ศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
ๆอืม
ที่วัดบัวทองที่อยู่ในวิหารนั่นเนี่ย
ฝันว่าท่านมาหาหรือไง
นอนหลับแล้วฝันว่าท่านมาหานั่งอยู่ข้างหน้า
อ๋อตอนที่มานี้ สภาพรูปร่างเป็นไงฮะ
ฉันนอนหลับไง
ฮะเปล่าเห็น
แล้วท่านก็มานั่งอยู่หน้าเป็นพระหินนั่นแหละมานั่งอยู่หน้า แล้วลืมตาเอาพ่อมาไงพอลืมตามาเอาพ่อหินเขียวแล้วท่านก็หายไปทุกวันจะเดินมาหาพระอาจารย์เนี่ย วัดติดกันไงก็มาหาท่านแต่ว่าท่านไม่แวะหาท่านจะแล้วเลยมาที่แผงแผงลอตเตอรี่เลยเหมือนโดนใจอะโยม
แผงลอตเตอรี่อยู่ที่ไหนคะท่าน
ที่วัดโพธิ์ทองนั่นเนี่ยไปที่แรกเนี่ย
ก็ตัวเลขก็ลอย
ยังไม่เห็นแล้วโยมทีแรกเลยนะนะไปเลือกดู
ค่ะ
แล้วก็เหมือน ท่านลอยมาเป็นฐานนะนะนั่งอะไรเห็นเลขหนึ่งเก้าหก
ค่ะ
หนึ่งเก้าหก แล้วก็เปิดดูก็มี เห็นหนึ่งเก้าหกก็เอาดึงมาสองใบ แล้วไม่ให้คนขายเห็นด้วยนะโยมไม่ได้เห็นหรอก บอกเอามีแค่นี้เหรอโยม แล้วเจ้าของขายเนี่ยที่ตะเบิร์ดว่า เอาของพ่อมาให้ผมเห็นแล้วผมจะรู้ว่าของพ่อได้เลขอะไร ก็ให้แกดูแกก็บอกไม่มีแผงผมมีแค่สองใบ แล้วก็สั่งแกว่าหาให้สักสี่ห้าใบได้ไหม แกก็ไปบอกไม่ได้ ไม่มีแล้วแถวนี้ไม่มีเลยก็นั่นแหละแต่ใจจะซื้อตั้งห้าใบนะโยม อย่างนั้นโดนจิตโดนใจอ่ะฉันหาเลขอยู่แต่ใจไม่ได้เห็นเลขอะไรเราใจจะซื้อเฉยๆพูดกันตรงๆเนาะ แต่ ที่ ดูเลขอยู่นะหลวงพ่อท่านลอยมาให้เห็น ลอยนั่งสมาธิลอยมาให้เห็นแล้วเลขมันอยู่ที่ฐานนะหนึ่งเก้าหกแต่สามตัวหน้าไม่รู้หรอกเห็นแต่หนึ่งเก้าหก เลยก็หยิบมา หยิบมาคู่หนึ่ง
คิดไหมฮะว่าจะเอาเงินไป ทำอะไรบ้าง
ก็จะสร้างโบสถ์นี่แหละโยมทำบุญ
อ๋อจะช่วย
แล้วก็ให้ลูกให้หลานได้ทำบุญร่วมสร้างกับพระอุปัชฌาย์ที่วิหารด้วยอะไรเงี้ย
โบสถ์นี่กะว่าจะลงสักเท่าไหร่ฮะ
ก็ หนักหน่อยนะโยมเพราะ ช่างก็โกงไปเยอะแล้ว
บอกตรงกันเลยหลวงพ่อจะถวายหลวงพ่อสร้างเท่าไหร่อะไร
ถวายหนึ่งล้านหนึ่งแสน